สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการแจกโค้ดทั้งหมด สอง โค้ดเลยนะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปาเนี่ยก็จะได้รับเงินฟรีแล้วนะครับผมทำแบบไหนอย่างไร ใครต้องการรับโค้ดเนี่ยดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปากันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาทำการนะครับแจกรหัสโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับจำนวน สอง รหัสโค้ดนั่นเองนะครับใครที่ต้องการรับโค้ดอั่งเปาในการกรอกแล้วก็รับเงินเข้า Truemoney Wallet เนี่ยทำแบบไหนอย่างไรก็ดูได้ในคลิปนี้เลย ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับโค้ดอั่งเปากันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะครับผมจะมีทั้งรูปและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดกันได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับหรือว่าในการรับโค้ดอั่งเปานะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็รอรับโค้ดอั่งเปากันได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็ลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับในส่วนของการสมัครเนี่ยสมัครได้ฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในการใช้งานนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด ห้า เมนูด้านล่างนะครับก็จะมีหน้าแรกร้านแอป แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราการเชิญเพื่อนแล้วก็กระเป๋าตังค์นะครับให้เรามากดที่หน้าแรกแล้วก็กดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการเชิญการกรอกรหัสการเชิญโค้ดอั่งเปาเหรียญเกียรติยศและก็ Arena X แล้วก็เข้าร่วมแฟนเพจนะครับถ้าเราเจอปัญหาและเราอยากจะติดต่อแอดมินนะครับให้เรามาติดต่อทางแฟนเพจ Facebook ของเขาได้เลย ให้เรามากดที่เมนูกรอกรหัสเชิญนะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกรหัสโค้ดของการเชิญเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับในการกรอกโค้ดตรงนี้เนี่ยจะใช้ของใครก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้บังคับเนาะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับไม่เกี่ยวกับโค้ดอั่งเปานะสลับตรงนี้นะครับใครที่จะกรอกโค้ดของผมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้ว่าจะกรอกของใครนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่โค้ดอั่งเปานะสำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้เลยนะครับทั้งสองโค้ดลงในช่องนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิมพ์ตามแล้วก็รับโค้ดอั่งเปากันได้ต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวเราก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับถ้าเราดูแล้วมันพิมพ์ไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดไว้แล้วก็เข้าไปพิมพ์ในแอปได้เลยอ่าโอเคนะครับนี่ก็เป็นรหัสโค้ดแรกนะครับที่ผมได้รับมาจากแอดมินนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเลขทั้งหมด สี่ ตัวนะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เลข สาม ตัวนะครับก็ให้เราพิมพ์ตามนี้เลย จากนั้นเนี่ยก็กดแลกโค้ดอั่งเปาทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รหัสนะครับมาตรงนี้นะครับเป็นรหัสนะครับเป็นยอดคะแนนที่เราจะเอาไว้ขายเป็นเงิน ในส่วนของเหรียญดอลลาร์นั่นเองนะครับเราต้องเอาเหรียญนี้เนี่ยไปขายก่อนนะครับหรือว่าการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการขายนะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับในการเช็คดูในบัญชีของเรานะพอเรากดเช็คปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ตรงนี้ให้เรากดไปที่เหรียญสีฟ้าของเรานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีรายได้โค้ดอั่งเปาที่เราได้รับมานะครับ แปดสิบหกจุดหนึ่งหก นะครับอันนี้คือยอดรายได้ที่เราได้รับมานะครับต่อมานะครับเรามารับในส่วนของรหัสโค้ดที่สองกันนะครับสำหรับโค้ดที่สองก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ให้นะอ่าโอเคนะครับในส่วนของโค้ดที่สองนะครับก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับเหมือนเดิมเลยสามตัวเป็นพิมพ์เล็กและก็เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนได้จากนั้นนะครับให้เรากดแลกโค้ดอั่งเปาเหมือนเดิมนะครับรอบนี้เนี่ยจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้มาที่แปดสิบหกนะครับรอบนี้ได้มาที่แปดสิบสามกดกลับไปดูเช็คอินได้เลยนะครับแล้วก็กดกลับมานะครับมาดูเหมือนเดิมว่าที่เราได้รับมาเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับต้อง refresh ก่อนนะครับโอเคนะน่าจะบวกเข้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับเข้ามาแล้วนะ แปดสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด นะครับที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับอันนี้คือการกรอกโค้ดอั่งเปานะครับใครได้รับกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้เลยในส่วนของขั้นตอนการทำเงินนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับจะมีการทำภารกิจนะครับการเข้าร่วมปันผลนะครับการเข้าร่วมปันผลตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่การทำของเพื่อนๆได้เนาะว่าจะเข้าร่วมหรือว่าไม่เข้าร่วมก็ได้การปันผลตรงนี้ถามว่าเอาคะแนนเหรียญสีฟ้าของเรามาลงตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยเวลามันปันผลออกมาเนี่ยมันจะได้เงินเท่ากันหรือไม่อันนี้ได้เงินไม่เท่ากันแน่นอนผมเคยทดลองแล้วนะครับเอาประมาณ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์เนี่ยมาเข้าร่วมปันผลนะครับก็พอปันผลออกมาแล้วเนี่ยมันได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับผมถามว่าทำไมมันได้น้อยกว่าเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่การแชร์ของเรานะครับเพราะว่าการแชร์ของเราเนี่ยหนึ่งเลยมีการเชิญเพื่อนการบรรลุเป้าหมายจากการเล่นเกมการโหวตให้เกมที่ชอบการเข้าร่วม X Tournament และก็การค้าขายนะครับถ้าเราทำตรงนี้เนี่ยให้ผ่านบรรลุเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยโอกาสที่เงินปันผลของเราเนี่ยมันก็จะได้ยิ่งเยอะขึ้นนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ร้านแอปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอปเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มได้หรือว่าทำเงินเพิ่มได้สิ่งที่ควรระวังก็คือเกมเดิมพันนะครับเกมที่เป็นแนวการเดิมพันเนี่ยก็ควรที่จะระวังเนาะเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปเล่นนะครับอาจจะทำให้เราเสียเงินจนหมดเลยก็ได้นะครับจากที่เราหาเก็บสะสมมานะครับก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองด้วยนะเพราะว่าบางเกมเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหมดตังเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับต่อมาก็เป็นในตัวในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราสามารถทำฟรีได้นะโดยการอัพระดับเลเวลของเราขึ้นไปอย่างเช่นระดับที่สิบแปดเนี่ยผมได้รับปันผลนะครับถ้าใช้ skin นี้เนี่ยหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยผมจะได้รับเปอร์เซ็นต์ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของคะแนนสีฟ้านั่นเองแล้วก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับอัปเกรดไปเรื่อยๆนะจับตัวสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกันเนี่ยรวมกันไปเรื่อยๆนะครับเลเวลเท่ากันนะครับเป็นการเพิ่มระดับเลเวลนะครับให้มันสูงขึ้นยิ่งถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งได้รับในส่วนของ รายได้เยอะขึ้นนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวที่สองอันนี้ผมใช้เงินที่ผมได้รับจากการเล่นแอปนี้เนี่ยไปซื้อเพิ่มนะครับมันก็เลยเป็นตัวนี้เข้ามานะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปเขามีฟังก์ชันใหม่ในการทำรายได้ที่สูงขึ้นนะครับสี่ร้อยห้าดอลลาร์สูงสุดนะครับในระดับข้อที่สองตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อธิบายไปแล้วนะครับในส่วนของการทำรายได้ตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะสำหรับกระเป๋าตังค์นะครับที่หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์สอบถามเข้ามาหรือ inbox เข้ามาที่แฟนเพจในส่วนของการถอนเงินบางคนกดถอนเงินแล้วนะครับแต่ทำไมไม่มีในส่วนของการชำระเงินเป็นในส่วนของ Truemoney Wallet บางคนมีธนาคารกับในส่วนของอ่าเวียดนามนะครับเป็นสกุลเงินของเวียดนามนะอันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากจะลองถอนดูนะครับมันจะมีให้เราเลือกถอนด้านบนตรงนี้นะครับธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็แบบ ซี ทู ซี นะให้เราเลือกเป็น ซี ทู ซี ดูนะครับในส่วนของ ซี ทู ซี เนี่ยจะมีร้านค้าที่เขารับซื้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Binance นะครับเป็นธนาคาร KuCoin เป็นธนาคาร Binance นะครับก็เป็นธนาคารแล้วก็จะเป็น KuCoin ในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับเราลองมาเลือกตรงนี้ดูนะครับถ้ามันมี Truemoney Wallet เนี่ยเราก็สามารถโอนเข้า Wallet ได้เหมือนกันนะแล้วก็มี โอ เค เอ็กซ์ นะครับเป็นในส่วนของธนาคารแล้วก็เป็น KuCoin นะเรทราคาของร้านรับซื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากันทั้งหมดนะครับ สามสิบห้าจุดแปด บาทไทยนะครับต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับอันนี้ สามสิบห้าจุดสี่ นะครับผมหายไป ศูนย์จุดสี่ สตางค์ซึ่งราคาเนี่ยไม่ได้เท่ากันนะครับย้อนกลับมานะครับเรามาดูตรงการขายในส่วนของธุรกรรมที่รวดเร็วที่สุดนะครับตรงนี้เนี่ยเขาให้เรทราคาเท่าไหร่นะครับ สามสิบห้าจุดแปด เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ลองทำดูได้นะการอัปเดตการถอนเงินที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับก็คืออันนี้เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทอันนี้ลงคลิปไปแล้วถอนเข้าในส่วนของธนาคารนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาใครที่ได้รับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ